สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ คลิปนี้นะครับผมได้สั่งนะครับ หนังเทียมแบบมีกาวในตัวลายโดเรมอนนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ตัวแผงข้างประตูครับ เป็นลายเดียวกับตัวสวิตช์กระจกที่เป็นลายโดเรมอนนะครับ ผมก็ ถามเขาแล้วว่ามีกาวไหมเขาบอกว่า ก็มีกาวในตัวนะครับ เห็นไหมครับ ความกว้าง เม็ดคูณเม็ด40นะครับเขาบอกผมนะ คือถ้าไม่มีกาวในตัวก็คือส่งคืนนะครับ ค่อนข้างจะบางมากเลยนะ ก็โอเคนะ ความกว้างโอเคนะครับ เดี๋ยว เราลองไปหุ้มกันดูนะครับว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าบางมากเลยนะครับ รอบนี้นะครับก่อนเราที่เราจะติด หนังลายโดเรมอนนะครับ ผมก็จะเอาฟองน้ำหนา4 มิลนะครับเนี่ยที่ซื้อมาทั้งแผ่นเนี้ยครับ52 บาท แปะรองก่อนที่จะแปะลายหนังจริงนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย แปะเนี่ยกำมะหยี่ไปเลยกลายเป็นว่าเวลาหัวเข่าของผมอะ ไปพิงอะมันเจ็บนะครับก็เลยครั้งนี้ก็ ซื้อฟองน้ำมาแล้วเดี๋ยวตัด ติดกาวนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ ตัวฟองน้ำที่เราติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราทากาวก่อนนะครับ ใช้กาวยางทั่วไปนะครับ เน้นตรงขอบนะครับ จริงๆอ่ะผมไม่อยากบอกนะผมไม่น่าลอก ของเก่าออกเลยถ้าจะแปะทับไปนะครับ แต่แฟนเขาบอกว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการ หรือภาษาบ้านๆนะครับคือผมโง่ นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อผ้ากำมะหยี่ซื้อ ลายการ์ตูนของผมมาแปะเนี่ยของเก่าไม่ต้องลอกออกนะ ผมโง่แล้วนะครับ เน้นตรงขอบเยอะๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราแกะกาวแล้วก็ติดกันครับ ดึงแผ่นกาวออกแล้วนะครับ ก็ ตั้งให้ตึงๆนะ ตรงนี้มันเหลือนะครับ เรามายกข้างหน้าดูพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ก็ ไม่ได้แย่นะครับ ไปเดี๋ยวไปทำอีกอันนึง อันนี้เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับไม่ต้องทำให้ดูแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเยอะนะครับให้ดูก่อน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ติดอันนี้ก่อนเดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือผ้าที่ผมใส่อยู่ลายปัจจุบันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาผ้าลายโดเรมอนตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไง มาดูกันครับ เนี่ยครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ เห็นไหมครับ อันนี้สีรถผมจะออกฟ้าฟ้าม่วงๆนะครับเปิดประตูออกมาก็เป็นลายโดเรมอนนะครับ ช่วงนี้เน้นธีมการ์ตูนไปก่อนนะครับ ผ้าลายโดเรมอนนะครับ สวิตช์ฟิล์มลอยน้ำลายโปเกมอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบให้เสร็จ ทั้งสองข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน ก็ประกอบเสร็จทั้งสองข้างแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งนะเห็นไหม ก็ ผ้านะครับลายโดเรมอนนะครับ แล้วก็เนี่ยครับฟิล์มลอยน้ำลายโปเกมอนนะครับ แล้วก็ ฝาครอบลำโพงเป็นเคปล่า นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับสีรถผม เห็นไหม แล้วก็ตัวผ้าที่หุ้มใหม่ เห็นไหมครับ ก็ทำเองได้นะครับซื้อฟองน้ำมานะครับแล้วก็ ซื้อเนี่ยครับผ้าลายที่เราชอบที่เราต้องการเลือกมาได้นะครับแนะนำว่าให้เน้นแบบที่มีกาวนะครับเราจะไม่ต้องมาติดนั่งติดกาวรอกาวแห้งอะไรให้มันเสียเวลานะครับ ก็ทำเองได้นะครับแล้วแต่เราว่าจะชอบลายไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับตอนนี้ก็ เป็นทีมนะครับเป็น ธีมลายการ์ตูนไปก่อนนะครับโปเกมอนแล้วก็โดเรมอนนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ใครจะทำตามก็ลองเอาแนวทางผมไปลองปรับแต่งให้เข้ากับตัวเองดูนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ